จะพาซุปเปอร์ฮีโร่สองคนนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนดี ผากูปรีครับภูเขาครับซุปเปอร์ฮีโร่ของเราจะไปภูเขากูปรีครับผม จุดชมวิว1 กิโล จุดชมทิวทัศน์ มีรถเข้าออกโปรดระวัง ใกล้แล้วซุปเปอร์ฮีโร่ของเรา เอ้าซุปเปอร์ฮีโร่มาที่ไหนเนี่ย <laughs> มาชมนะครับ เด็กๆก็มาได้ครับใกล้ๆครับไม่ไกลเลยนะครับ พื้นที่สวยงามครับตอนนี้เขาเพิ่มพญากูปรีมาอีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้กำลังจัดท่าซูเปอร์ฮีโร่อยู่ครับ ซูเปอร์ฮีโร่ตะลุยผากูปรีปื้อโอ้แปลงร่างหรือยัง ซูเปอร์ฮีโร่จะเหาะ เอามองพ่อดีหนึ่งสองโอ้โห ฝึกการทรงตัวครับโอ้โห ซูเปอร์ฮีโร่ทรงตัว แม่อยู่ตรงกลาง ซูเปอร์ฮีโร่ เอา ซูเปอร์ฮีโร่อ๋อแล้วครับซูเปอร์ฮีโร่จับไข่กระทิง โดด โดดสิ จิ๋วอ้าวพิธิ พี่มุก อะไรปิด ไม่ได้ปิด เรียบร้อยแล้ววิว ดูยังไม่หมดแล้ว มาเที่ยว นะครับพญากูปรีนะครับตอนนี้ มีกูปรีตัวใหม่ครับสีดำครับเริ่มครับ ไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โห จะเหาะไปไหนดีเนี่ย ซูเปอร์ฮีโร่หายโอ้มันอยู่นี่เองเอาซูเปอร์ฮีโร่หลบพอสีวุบหูยหลบหายแล้ว เอาซูเปอร์ฮีโร่ ไหนวะ โอ้โห จะไปไหน โอ้โหซูเปอร์ฮีโร่หนีหนีหนี เอาหาย เอาซูเปอร์ฮีโร่ทำไมทำอย่างนั้นแล้ว นั่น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  ถึงคิวซูเปอร์ฮีโร่หิวน้ำ ก็มากินชาเขียวกูปรีกันแล้วกัน แบ่งกันกินสองคน ทำไม8 9 100หวยออกอะไร เลขอะไร ซูเปอร์ฮีโร่เล่นซ่อนแอบแล้วครับ มีนะครับกะทิกำลังนับแล้วครับว่าจะเจอพี่ไข่มุกหรือเปล่าครับ ตอนนี้กะทิตามหาพี่ไข่มุกครับโอ้โหเจอหรือเปล่าครับ โอ้ในพี่มุกเจอแล้วครับพี่ไข่มุกซ่อนอะไรแบบนั้นครับผม ทีนี้พี่ไข่มุกตอนนี้นะครับพี่ไข่มุกออกมานับแล้วครับ เอานะครับตอนนี้กะทิหายแล้วครับ เดินหาแล้วครับตอนนี้เจอหรือยังโอ้ยไปเจออยู่ไกลๆนู่นครับโอ้โห ซูเปอร์ฮีโร่เล่นซ่อนแอบครับ